สวัสดีครับ พบกับผม บาร์ส SCT Gold ในรายการพอดแคสต์ Gold Story รายการที่จะนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับทองคำมานำเสนอให้เพื่อนๆนักลงทุนได้รับฟังกันนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง Gold Spot Gold Spot คือ ราคาทองคำโลกที่มีหน่วยเป็นดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ถูกนำมาคิดคำนวณได้เท่ากับหน่วยที่บ้านเราที่ใช้เป็นบาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ ราคาสปอตขึ้นอยู่กับการซื้อขายใน COMEX ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็น Exchange หลักที่มีการซื้อขายทองคำและกำหนดราคาสปอต การซื้อขายส่วนใหญ่ทำผ่านการซื้อขายล่วงหน้า Derivative หรือตราสารอนุพันธ์นั่นเองครับ ทองคำมีการซื้อขายในตลาดต่างประเทศมากมาย ซึ่งหมายความว่า แม้ว่าแต่ละตลาดจะกำหนดเวลาเปิดหรือปิด แต่ทองคำก็ยังคงสามารถซื้อขายได้ที่ใดที่หนึ่งในโลกได้ อะไรที่ทำให้ Gold Spot ขยับขึ้นหรือลง Gold Spot ขึ้นอยู่กับ balance ระหว่าง demand และ supply ในตลาดต่างประเทศ หากมีคนขายจำนวนมาก หรือมีการเพิ่มขึ้นของการขุดและการผลิต supply ของทองคำก็จะเพิ่มขึ้น และ Gold Spot ก็จะลดลงตาม อย่างไรก็ตาม หากมีคนต้องการลงทุนในทองคำเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ความต้องการทองคำเพิ่มสูงขึ้นในตลาด และ Gold Spot เองก็จะสูงขึ้นตามเช่นกันครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยและแรงผลักดันอื่น ๆ ที่มีอิทธิพลต่อนักลงทุน และกระทบต่อราคาทองคำเป็นอย่างมาก อย่างแรกเลยครับ ดอลลาร์สหรัฐ เงินดอลลาร์และทองคำมีแนวโน้มที่ขัดแย้งกัน โดยเมื่อดอลลาร์ขึ้นทองมักจะร่วง แม้ว่าทุกสกุลเงินสามารถส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ แต่เงินดอลลาร์นั้นเป็นสกุลเงินหลักที่สำคัญที่สุด เนื่องจากทองคำมีราคาที่ใช้ระดับสากลคือสกุลเงินดอลลาร์นั่นเอง ต่อมาครับ เงินเฟ้อ ทองคำมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงที่เงินเฟ้อสูง หรือแม้กระทั่งมีการคาดการณ์ตัวเลข Consumer Price Index หรือ ซี พี ไอ ซึ่งจะวัดค่าการเปลี่ยนแปลงในราคาสินค้าและบริการต่างๆ จากมุมมองของผู้บริโภค ซึ่งดัชนีชี้วัดนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่จะวัดค่าการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มการจัดซื้อ และภาวะเงินเฟ้อนั่นเองครับ อัตราดอกเบี้ย ทองคำและอัตราดอกเบี้ย โดยทั่วไปมีความสัมพันธ์แบบผกผัน โดยเมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ราคาทองคำก็มักจะร่วงลง อย่างไรก็ตาม อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง หรืออัตราดอกเบี้ยที่ลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ มักมีความสำคัญมากกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติครับ ตามมาด้วยตลาดหุ้น ทองคำและหุ้นก็ยังมีความสัมพันธ์ผกผันเช่นกัน เมื่อนักลงทุนสนใจในการลงทุนหุ้นมากกว่าลงทุนทอง นักลงทุนมักจะซื้อทองคำน้อยลง และไปลงทุนในหุ้นมากกว่า เนื่องจากผลตอบแทนหุ้นตอนนั้น อาจจะสูงมากกว่าทองคำ และเมื่อตลาดหุ้นตกและเกิดความกลัว นักลงทุนมักจะซื้อทองคำมากขึ้น เพราะนักลงทุนมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองครับ ธนาคารกลาง ทำไมธนาคารกลางถึงมีผลกระทบ เพราะว่าการดำเนินงานของธนาคารกลาง ตั้งแต่การพิมพ์เงิน ไปจนถึงการซื้อขายทองคำ อาจส่งผลต่อราคาทองคำได้ เนื่องจากมีการซื้อขายทองคำ ธนาคารกลางทุกแห่งจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้เช่นกันครับ สินค้าโภคภัณฑ์ ทองคำเป็นเงินมากกว่าสินค้าโภคภัณฑ์ แต่เนื่องจากมีการใช้ในอุตสาหกรรมและเครื่องประดับ ราคาจึงอาจได้รับผลกระทบจากประสิทธิภาพของสินค้าโภคภัณฑ์โดยทั่วไป ตลาดทองคำมีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆ ดังนั้นราคาจึงสามารถได้รับผลกระทบได้ง่ายขึ้น จากเงินจำนวนเล็กน้อยที่เข้าหรือออก โดยทั่วไปทองคำครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไปและเป็นไปตามแนวโน้มของตลาดนั่นเอง และสุดท้ายครับ การเกิดวิกฤต วิกฤตทุกประเภท การก่อการร้าย ความวุ่นวายทางการเมือง แม้แต่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือการเกิด recession สามารถส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ ทองคำเป็นที่รู้จักในระดับสากลที่เรียกว่า safe haven สำหรับการลงทุน เหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดความกลัว หรือเกิดความไม่แน่นอนทุกๆด้าน สามารถผลักดันราคาทองคำให้พุ่งสูงขึ้นได้นั่นเองครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับ Gold Spot ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ใดก็ตาม มักมีโอกาสเกิดความผันผวนและความเสี่ยงได้เสมอ เราจึงควรประเมินความเสี่ยงในการลงทุนของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกครับ ซึ่งตลาดที่มีความผันผวนสูง เรามองง่ายๆเลยก็คือ ราคามักจะขึ้นลงแรงและเร็วครับ ในขณะที่ตลาดที่มีเสถียรภาพ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่น้อยและผันผวนน้อย เมื่อพูดถึงความเสี่ยง ทองคำถือเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ปลอดภัย แม้ว่าจะมีการล่มสลายของเศรษฐกิจ ทองคำก็แสดงให้เห็นในอดีตแล้วครับว่า มันสามารถรักษามูลค่าไว้ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ